คะแนนนิยมทางการเมืองตอนนี้รัฐบาลก็มีหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือเขาให้เร็วที่สุด นะครับทำให้ได้อันไหนมันผ่านมาก็แล้วไปใครจะนั่งวิพากษ์วิจารณ์บิ๊กโจ๊กจะบอกว่าเนี่ยตายเป็นพันศพ ทำไมรัฐบาลมีแค่100 กว่าศพ ก็ไม่เป็นไรก็ฟังกับเขา เสียงสะท้อนไม่ว่าจะมาจากบิ๊กโจ๊กหรือประชาชนหรือพวกนักวิจารณ์ก็ฟังไหมแล้วก็เอาไปตรวจสอบจริงไหมมีคนเสียชีวิตเป็นพันศพจริงไหม นะครับ นะครับแล้วก็ บิ๊กโจ๊กไปเอามาจากไหนก็ลองถามก็ดูโทรศัพท์ไปถามบิ๊กโจ๊กเอามาจากไหนหลายศพเนี่ย นะครับ มันก็มีประโยชน์นะ คำพูดของบิ๊กโจ๊กส่วนมันจะเป็นความจริง หรือเกินความจริงหรือไม่ก็เป็นหน้าที่หน่วยงานของรัฐก็ต้องไปดูจริงไหมครับผมว่ามีประโยชน์ แล้วก็ประชาชนก็ออกมาด่ากันบอกเนี่ยขั้นตอนขอความช่วยเหลือยุ่งยากต้องทำนู่นทำนี่ต้องเตรียมบัตรประชาชนทะเบียนบ้านเอกสารเกี่ยวกับความเสียหายอะไรต่างมันยุ่งยาก นะครับเพราะว่าอะไรเขาเดือดร้อนเขาก็อยากจะได้รับการดูแลไวๆเพราะนั้นมีคนออกมาด่ารัฐบาลเยอะๆมันก็ดีไปอย่าง เพราะว่าประเทศเราเนี่ยหน่วยงานราชการนักการเมืองเนี่ยมันขับเคลื่อนในการด่าตำรวจเนี่ยต้องโดนด่าพอเป็นข่าวด่าทอขึ้นมาก็ปุ๊บปับปุ๊บปับออกหมายเรียกออกหมายจับ นะส่งฟ้องเร็วแต่ถ้าเกิดว่าอะไรไม่มีใครด่าก็ไงทำงานช้าทั้งตำรวจทั้งหน่วยงานราชการนักการเมืองทุกที่ ประชาชนก็บอกต้องด่า นะพอด่า ด่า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 ไปไงเร็วเลยครับเขาบอกว่าทั้งราชการทั้งเอกชนทั้งหน่วยงานของรัฐเนี่ยมันขับเคลื่อนในการด่า จริงไหมครับพี่น้องครับ นะสังคมโซเชียลเพราะนั้นการที่มีคนออกมาด่าหน่วยงานรัฐด่ารัฐบาลเนี่ยมันก็มีประโยชน์นะ จริงไหมครับใครเห็นด้วยครับ นะมันก็มีประโยชน์เนี่ยถ้าไม่ด่ามันก็ไม่ทำอ่ะ นะครับเนี่ยไปแจ้งความบางโรงพักเนี่ยโอ้ยนะผ่านไปปีไม่สอบสวนเลย แต่คนไปแจ้งความดำเนินคดีก็ลงไว้เป็นหลักฐานคดีขาดอายุความก็ต้องมาฟ้องตำรวจ นะครับนะ ต้องด่าเยอะๆนะครับเพราะฉะนั้นทุกวันนี้คนก็ออกมาด่ารัฐบาลเยอะ นะครับแล้วก็มาวิพากษ์วิจารณ์เช่นรัฐมนตรีจะลงพื้นที่ก็ต้องไปเกณฑ์คนมายืนต้อนรับเกณฑ์ครูเกณฑ์นักเรียน เขาก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่เหมาะสม นะชาวบ้านจะเป็นจะตายอยู่แล้วแล้วคุณจะต้องมาต้อนรับขับสู้อะไรกันขนาดนี้ เจ้าขุนมูลนายอะไรกันก็ถูกด่าถูกอะไรก็ไปไงก็ไม่กล้า นะก็เป็นธรรมดาครับถ้ามีการด่าเยอะๆ ทั้งรัฐบาลทั้ง ราชการอะไรต่างๆก็จะทำงานดีขึ้นจริงไหมครับพี่น้องครับเห็นด้วยไหม ได้รับหมายพยานเอกสาร ไม่ไปได้ไหมครับอาจารย์ผมอยู่ต่างประเทศ ได้รับหมายอ่ะ ก็โทรไปบอกเขาดิว่าเราอยู่ต่างประเทศแล้วก็มีเหตุขัดข้อง นะครับคุณพนากรหอมชื่อได้รับหมายศาลไม่เป็นพยานก็ไม่ไปก็ได้ถ้าเรามีเหตุขัดข้องนะถ้าเราเงียบๆไปอาจจะโดนหมายจับ นะครับเข้าใจนะ นะครับเพราะฉะนั้นใครมีคำถามอะไรเดือดร้อนใจอะไรก็ถามกันมา รายการนี้เป็นรายการที่เขาเรียกเปิดประเด็น นะเปิดประเด็นให้ความรู้ คู่คุณธรรม ตรงไปตรงมาก็แลกเปลี่ยนกันใครมีอะไรก็พิมพ์มานะครับสู้ๆครับพักผ่อนด้วยเดี๋ยวนี้คนเสียชีวิตกันง่าย นะครับอย่างน้องนัทเมื่อวานนี้ไปงานศพคนนั่นเลยครับส่วนใหญ่ก็เป็นนักข่าวครับ นะครับนักข่าวคนดังลีน่าจังอะไรต่างเจอกันหมด นะครับเมื่อวานนี้ผมก็สนิทกับน้องนัทช่อง8นะครับก็เป็นคนที่มาสัมภาษณ์ผมบ่อยมากในแต่ละสัปดาห์ ก็ทำให้ผมได้เรียนรู้วิธีการเกี่ยวกับเรื่องการทำข่าวแบบข่าวเจาะ ผมรู้เพราะผมเป็นแหล่งข่าวของช่อง8นะครับมานานแล้วโดยเฉพาะ น้องนัทเนี่ยก็กับผมนี่สนิทกันมากอาทิตย์หนึ่งก็คุยกัน 3-4 ครั้ง คุยกันทุกเรื่อง นะครับเรื่องอะไรต่ออะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย นะครับนะฮะเพราะนั้นก็แสดงความเสียใจต่อการจากไปของน้องเมื่อวานเอาพวงหรีดไปเอาตังค์ไปช่วยงานเขาหน่อย นะครับ น้องนัทเป็นโรคอะไรไม่ทราบ เรื่องส่วนตัวครับผมไม่อยากจะไปยุ่งเอาเป็นว่าน้องเขาหลับสบายไปแล้ว หลายๆคนก็บอกว่าเขาก็อาจจะเป็นโรคลักษณะคล้ายๆพวกไหลตายหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบเราก็ไม่อยากยุ่งกับเรื่องส่วนตัวเขาเขาจากไปแล้วขึ้นสวรรค์ไปแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นก็ทุกคนก็พักผ่อน อยากให้ทุกคนพักผ่อนให้เต็มที่อย่างพี่เดย์ 3-4 ทุ่มก็นอนแล้ว นะครับ6 โมงเป็นต้นไปก็นั่งซดไวน์ไป กินกับก้งกับแก้วเมื่อวานก็ไปนั่งที่ร้าน อะไรนิตยาไก่ย่างเหมือนกันนะแถวประชานุกูลเนี่ย นะครับนะครับมาจากพระราม 7ก็ถึงสะพาน ข้ามแยกไปรัชดาแล้วก็ยูเทิร์นซ้ายนะชื่ออะไรนิตยาไก่ย่างไปนั่งกินกับพรรคพวกกับนักข่าว ก็ไปนั่งคุยกันเรื่องข่าวว่ามันมีข่าวอะไรที่น่าสนใจ นะครับนะอันนี้ก็เล่าให้ฟัง อย่างวันนี้มีข่าวที่น่าสนใจก็คือข่าวที่ว่ามันมีคดีหนึ่งในวงการบันเทิงความเสียหายหลักร้อยล้านมีดาราเป็นผู้เสียหายเยอะแยะมากมาย นะครับผมก็ได้มีโอกาสได้คุยกับทางดาวแปดแฉกที่ก็โพสต์ว่าเช้าเนี่ย เขาก็บอกว่าไม่น่ารอดนะ มันคดีในวงการบันเทิงเนี่ยเขาบอกไม่น่ารอดคุยกับดาวแปดแฉกเขาบอกว่า มันอาจจะเข้าข่าย นะครับแชร์ลูกโซ่ นะครับแล้วก็ฟอกเงินแล้วก็ยึดทรัพย์เนื่องจากว่าพฤติกรรมของผู้ต้องหารายหนึ่งเป็นคนในวงการบันเทิงซึ่งเราไม่รู้ว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง นะครับหรือว่าเป็นเกย์เป็นตุ๊ดอะไรนะ เขาบอกว่าเนี่ยผมก็คุยกับดาวแปดแฉกเขาบอกว่าพฤติกรรมเนี่ย มันลักษณะคนในวงการบันเทิงคนนี้ ไปเอาเงินเพื่อนฝูงมาเยอะแยะเลย คนละหลักล้าน10 ล้านหลายสิบล้าน แต่บางรายก็70 ล้านบางรายก็5 ล้าน4 ล้านอะไรเขาบอกมาเอามาแล้วคล้ายๆเหมือนลักษณะร่วมลงทุนหรือยืมเงิน นะครับอาจจะเป็นลักษณะทั้งสองอย่างแล้วก็บอกว่าจะให้ดอกเบี้ยไม่รู้ร้อยละ 4เท่าไหร่นะสูงกว่าที่ธนาคารก็ให้ธนาคารเนี่ยผมฝากเงินประจำได้ดอกเบี้ยร้อยละ 0.85 ฝาก9 เดือน แต่เขาบอกอันนี้ให้ร้อยละ 4หรือร้อยเท่าไหร่ ก็ปรากฏมีพวกดารา ทั้งผู้ชายผู้หญิงก็พวกส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงแก๊งนางฟ้าก็เอาเงินไปให้เธอยืมไปลงทุนกับเธอ ปรากฏมาทราบภายหลังว่า ไม่ได้เอาเงินไปลงทุน ตามที่กล่าวอ้างนะครับหนึ่งไม่ได้เอาเงินไปลงทุนสอง นะครับ ปรากฏก็ไม่สามารถชี้แจงได้ว่า เงินที่เอาไปเนี่ย นะจะเอามาคืนยังไงจะหาเงินที่ไหนมาคืนตามจำนวนเงินดอกเบี้ยที่ให้ไว้เนี่ย ซึ่งไอ้พฤติกรรมดังกล่าวเนี่ย ผมได้ข่าวมานะเขาบอกว่าพนักงานสอบสวนกำลังรวบรวมพยานหลักฐานในการออกหมายจับเพราะว่ามันอาจจะเข้าข่ายเป็นการเขาเรียกระดมเงินทุนนอกระบบหรือเรียกว่าแชร์ลูกโซ่หลอกยืมเงินเขาอะ แล้วก็โกหกว่าจะให้ผลตอบแทนสูงๆ นะครับนะอันเป็นความผิดฐานแชร์ลูกโซ่เนี่ย นะครับเดี๋ยวก็อาจจะภายในอาทิตย์นี้อาจจะมีการออกหมายเรียกหมายจับซึ่งผมก็คุยกับทาง นะนักข่าวเนี่ยเขาก็อ้างว่าแต่โอกาสจะออกหมายจับไว้เยอะนะเพราะถ้าเป็นแชร์ลูกโซ่เนี่ยหลอกคนหนึ่งคนก็จำคุก5 ปี มันก็ต้องดูว่าเขาหลอกเท่าไหร่แต่ได้ข่าวว่าเขาจะรวบรวมให้ได้10 คน พอ10 คนปุ๊บเนี่ยมันก็จะเอาละเอานี่ละ10 คนขึ้นไปแล้ว นะครับแล้วก็เสียเงินเสียทองเป็นหลักร้อยล้านเนี่ยรวมๆแล้วบางคน70 ล้านบางคน5 ล้าน4 ล้านเนี่ย นะครับเนี่ยดาวแปดแฉกก็บอกเนี่ยอาทิตย์นี้ไม่น่ารอดเราก็ไม่รู้ใครนะ ผู้ต้องหารายนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับหรือเป็นเกย์หรือเป็น LGBTQ เราไม่รู้นะแต่ว่าแหล่งข่าวที่ได้มาเนี่ย ก็ใกล้เคียงกับของคุณพุทธอภิวรรณ นะก็คิดว่าน่าจะอาทิตย์นี้หรืออะไรเนี่ยอาจจะมีการออกหมายเรียกหมายจับก็หมายจับก็เป็นไปได้นะเพราะแชร์ลูกโซ่เนี่ยความเสียหายมันเยอะ นะ นะครับพอโดนแชร์ลูกโซ่เสร็จปุ๊บ นะครับแหล่งข่าวที่ผมได้มามันก็จะกลายเป็นอะไรก็เรียกอะไรฟอกเงิน นะครับฟอกเงินก็คืออะไร ก็จำคุกอีก10 ปีตามเพราะถ้าเกิดเป็นการเป็นคดีแชร์ลูกโซ่มันจะโดนคดีฟอกเงิน เดิมเนี่ยแชร์ลูกโซ่เอาไป5 ปี ฟอกเงินเอาไป10ก็15แล้ว นะฟอกเงินแต่ละครั้งครั้งละ10 ปีผู้เสียหายแต่ละคนครั้งละ5 ปีพอหลังจากนั้นปปง.ก็ต้องมีมาตรการทางแพ่งก็อายัดทรัพย์ มีบ้านมีเงินสดมีอะไรต่างๆอายัดเกลี้ยง เพราะฉะนั้นเวลาเขาแจ้งความหรือเขาออกหมายจับเนี่ยเปรี้ยงเดียวจบเลยครับ ทรัพย์สินต่างๆโดนอายัดหมดอ่ะ เกลี้ยงไม่เหลืออันนี้คือหลักกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องแชร์ลูกโซ่แล้วก็ฟอกเงินและถ้าดูแล้วเนี่ยไปตรวจดูทรัพย์สินแล้วไม่พอชำระหนี้สมมติว่าหนี้เป็นหลักร้อยล้านมีทรัพย์สินอยู่30นอกนั้นเป็นหนี้เป็นสินเขาฟ้องล้มละลายได้เลยตามพรกตามกฎหมายแชร์ลูกโซ่คือทีเดียวจบเลยม้วนเสือ นะครับและคดีแชร์ลูกโซ่ส่วนใหญ่ศาลไม่ค่อยให้ประกันตัวเพราะอะไรกลัวหลบหนี นะครับนี่ก็คือฉายภาพให้ฟังว่าคดีดังๆเป็นร้อยๆล้านเนี่ยส่วนใหญ่จะจบไปแล้วจบก็อยู่ในคุกประกันตัวยากอันนี้ทั่วไปนะ ผมไม่รู้คดีไหน นะครับนะผมไม่รู้คดีไหนอันนี้คือเรา ฉายภาพให้ดูฉายภาพแชร์ลูกโซ่เสร็จ ฟอกเงินอาญานะอายัดทางแพ่ง นะครับฟ้องล้มละลายปุ๊บทีเดียวเลยนะครับนะถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกล้มละลายตามกฎหมายแชร์ลูกโซ่มาตรา10นะครับเพราะฉะนั้นก็ม้วนเดียวจบ นะครับม้วนเดียวจบเลยนะครับนะเท่าที่ทราบก็ประมาณนี้เพราะฉะนั้นก็ลองดูติดตามดูแล้วว่าเป็นยังไง นะครับ นะครับนี่ก็มีอะไรนะครับเขาบอกเลยเจาะลึกทั่วไทยคุณดนัย นะเจาะลึกทั่วไทยเขาบอกเรื่องจริงวงการตำรวจรุ่นพี่ยอมลาออกเพื่อเปิดตำแหน่งให้น้องแต่สุดท้ายเข้าทางผู้เป็นนายกดดันแก้รายชื่อที่ประกาศแล้วเอาเพื่อนร่วมรุ่นมาเสียบแทนเหตุเกิดที่ตำรวจภูธรภาค 3อันนี้จริงหรือเท็จเราไม่ทราบนะ ถ้าเป็นนี่ก็น่าตื่นเต้นนะ วงการศรีกากีอาจจะอยู่ยาก นะครับวงการศรีกากีอยู่ยากนะก็บอกรุ่นพี่ยอมลาออกนะเพื่อเปิดตำแหน่งให้รุ่นน้อง แต่เจ้านายดันไปเอาพัก เอาเพื่อนตัวเองดันมาเสียบแทนโอ้โหเราก็ไม่รู้ว่าใครผิดใครถูกนะฟังแล้วแม่งอยู่ยากวงการศรีกากีเนี่ย นะครับขอบคุณครับคุณเต๋าขอบคุณครับ นะครับนี่ก็มันอยู่ยากวงการ นะครับนะตำแหน่งมันมีน้อยใครๆก็อยากเป็นผู้บัญชาการอยากเป็นใหญ่เป็นโตกันอันนี้ข้อมูลจากคุณดนัยเจาะลึกทั่วไทยนะ